เด้อเอามาฝากมาเยี่ยม
โอ้ย
เป็นหยัง
ขอบคุณหลายๆครับ
คือเป็นหยังคือบ่บอกบ่กล่าวว่ามาเข้าโรงพยาบาลโรงพยาบาล
อ๋อ
บ่คันบ่โทรหานี่ก็บ่ฮู้บ่คือบ่มีการบอกบ่มีการหยัง
เจ้าน่ะบ่ใส่ใจข่อยเมื่อวานนี่ข่อยคนขับรถพาไปหา
เจ้าสิตีกันกับข่อยอยู่บ่เอ้า
บ่เราอยู่ในกระแสอยู่เราสิโพดอยู่ตลอดเวลา
อืม
พูดได้ก่อน
โอ้โพดโพดเราสิโพด
โอ้ยเสียโอ้เปื่อย
บ่แม่นหมาน้อยอะ
อุ้ย
โอ้ย
บ่แม่นเมื่อวานนี่
ผู้น้อยๆเนี่ยเนี่ยการเรียนไว้มุกก็ได้
โอ้ จ่อยเบิดล่ะ
เนี่ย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 
โอ้ย
จ่อยเบิดแล้วข้าวน้ำบ่กินเด้นี่
ผู้ป่วยก็สิ ไปหาซองเบิ่ง
ตกลงเราเป็นหยังนี่หำลงใส่บ่
อันนี้เขา
เจ้าเป็นหยังเจ้าเป็นหยังคือจังเจ้า
บักหลา อะไรก่อน
อัน
รายงานผลบ่นี่
รายงานผลครับ จริงๆนี่ก็เป็นตั้งแต่เมื่อวานหมดละแต่ว่ามันหัง
อื ม
มันหังบ่ดีขึ้นก็ได้ตั้งใจว่าสิมาขอนแก่นเพราะว่า
ข่อยละไห้ว่าซั่น
โอ้ยให้น้ำพยาบิดบ่
อื้อบ่ได้นำเจ้า
เดี๋ยวตัวแล้วเนาะ
ข่อยละไห้เสียใจ
สแมนพากันพร้อมเพรียงกันใส่สุดดำมาเยี่ยมข่อยคักน้องมื้อนี้
บ่
บ่ได้อาบท่าน
บ่บ่
บ่หาแต่แล้ว
อาบน้ำ
ทันได้อาบน้ำข่อยก็มาแต่สารคามก็หัวแต่หูข้าวนี่แหละเอ้าไหนๆก็ไหนๆแล้ว
งาน หาแต่
อืม
เอออยากให้สุขภาพแข็งแรง
โอ้ยขอบคุณหลายๆครับ
เออเอาท่านผอ
เอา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 กะอยู่ดีมีแห้งนะครับให้ให้หายไวๆกับ
อยู่ดีมีแห้ง ให้ส่วงให้เศร้า
เออกับปอกเปลือกก่อนกินนะครับอย่ากินคือบักม่วงบ่ได้เด้อันนี้
เออ จกตามันแหนเลย
เออ
โอ้ยเนาะขอบ
อยู่ดีมีแห้งอยู่ดีมีแห้ง
ขอบคุณไอพีเด้อขอบคุณ
อายุมั่นขวัญยืนสุขี
เออ
ไอพีที่เป็นห่วง
เอา
สุขีสุขขังสุขขังพลังอายุวันโนนี่กล้วยนี่กินดิบๆก็ได้เด้มันดีต่อสุขภาพ
ขอบคุณหลายๆครับ
อืมมันมีโพแทสเซียมบำรุงกระดูก
นี่
เป็นหยังก่อนรายงานอาการดูเป็นจั่งใด
มันมีสารโฟโตกาแรง
บ่
เป็นจั่งใดเป็นจั่งใดแหน่
นึกว่าโพแทสเซียม
ข้อมันมันติดเชื้อมัน
ข้อติดเชื้อ
แม่นมันติดมามันเจ็บปวดประมาณหกวันแล้ว
อืม
ตามปกติตามปกติ
หกหกวันหกวัน
ตามปกติ
ตามปกตินี่มันสิประมาณสี่มื้อเนาะเจ็บคอ
อ๋อสี่สี่หมื่น
อืม
แม่นเมื่อคืนนี่ปวดไหลจ้องไปอ่อนหูออกหูเว้ย
อืม เพิ่นร้องเพลงคุณรู้มาขึ้นคุณรู้ว่าช่วงแห้งๆไหมเจ็บแล้วเด้อเจ็บเลยบัดนี้
คูรู้ คูรู้ <laughs> อยู่แต่แดงในบ้านนี่
เออ
โอ้
แม่นไปหาหมออยู่หันมันบ่มีหมอเฉพาะทางเพิ่นเพิ่นออกเวรแล้วนั่นนะ
อืม
ก็เลยตั้งใจมื้อก็เลยจับซ่องกล้องส่องหยังเพิ่นแล้วมันติดเชื้อก็เลยให้นอนคืน
อืม
ก็ว่าเบิ่งมื้ออื่นถ้ามันบ่ดีขึ้นก็สิได้อาจสิได้เอ็กซเรย์หานั่นน่ะนะว่า
อืม
ว่ามันเป็นนำหยัง
อันไหนมันบ่ดีก็ตัดทิ้งตัว
ครับผม
แม่นแม่นตัดถิ่มเลย
อิหยังตาถิ่มเขาบ่ได้เป็นแนวอื่นเขาเป็นเจ็บคอเป็น
บ่
บ่
น้ำคอเป็นน้ำ
หมายถึงว่าเชื้อโรค
เป็นน้ำ
เสือโลกเสือ
หรือว่า
คอ
โลกเสือโลก
สิ่งที่มันบ่ดีอยู่ในร่างกายคันมันบ่ดีก็ตัดทิ่มเออ
เออ แนวมันจับต้องบ่ได้สินะบ่ได้ให้ตัดคอทิ้ง
สู้ๆเด้อน้อง
เออ
อย่าให้
ขอบคุณ เอาบ่ได้ตายสิมาให้หยังเดี๋ยวนี้แหม
เอาอย่ากั้นอย่ากั้นให้กับพ่ออย่ากั้น
เอาให้แซวให้แซวให้แซวให้สวง
เอา
อ่ะ
ขอบคุณครับป๊าด
อยู่ดีมีแฮง
กระเช้าดอกไม้เอ้ยกระเช้าผลไม้กระเช้านี่คือสิบ่คือสิบ่กินดอกครับเบิ่งทรงแล้ว
โอ้ย เป็นหยังล่ะคือบ่กิน
อืม
ก็สิเก็บไว้ตัวเนาะ
หายไวๆหายไวๆ
เฮ็ดคือเก็บไว้เฮ็ดหยัง
ครับผมเอาเก็บไว้แล้วร้อยวันพันปีต้อง
เอาซื้อมาให้ซื้อมาให้ซื้อมาฝากซื้อมาฝาก
กินให้เบิดภายในมื้อนี้มื้ออื่นมันสิบูดนะครับเพราะว่า
ดูแลสุขภาพรักษาร่างกาย
เออ
อืมเอาส่ำนั้นล่ะ
เอาเอาเอา
ครับขอบคุณหลาย
กินให้เบิดภายในมื้อนี้มื้ออื่นมันสิบูด
เอา
หนึ่งนะครับต้องไปหาหมอสองต้องกลับบ้านไปหาหมอให้นางวตีพี่น้อง เดี๋ยวสิบอกสู่ฟังนะครับแต่ว่าก่อนอื่นเลยสิกลับบ้านแต่ว่าบัดนี้รถก็ต้องเอามาจอดนะครับเพราะว่ามันไปขีดควันนิดหน่อยอยู่ข้างรถนั่นแหละแต่ว่าซึ่งมันใส่เวลาในการเข้มเพราะว่าหนึ่งคือมันมันมันถือล้อแม็กน้ำแม็กมันก็เลยใส่เวลาในการเข้มโดนบัดนี้ก็เลยเอามาจอดเข้มแล้วรถขี่บ่มีพี่น้องบัดนี้รถขี่บ่มีก็เลยเฮ็ดเลียงขอเพิ่นนะครับศูนย์โตโยต้าแก่นนครบริการดีดีเด้อพี่น้องอันนี้มารีวิวเพิ่นบ่ได้ขายรีวิวได้นี่คือประทับใจนะครับคือคือประทับใจในในในการขายนะครับบริการหลังการขายเข้ารถมาจอดแล้วบัดนี้บ่มีรถขี่นะครับก็เลยไปติดต่อเขาเจ้าก็เลยเอารถมาขี่กลับบ้าน เนี่ยติดป้ายทะเบียนไว้ เพิ่นก็เลยเอารถมาขี่กลับบ้านดีหลายก็เลยถ่ายคลิปขอบคุณเพิ่นรีวิวเพิ่นพุ่นละน้องออลาจอดอยู่พุ่น เอามาเอามาอย่างเงี้ย มาเข้มขางรถ ไปขูดกับเสาไฟฟ้าว่าขูดหลายดอกขูดน้อยหนึงแต่ว่ามัน ถือล้อแม็กนัมก็เลยสิได้เปลี่ยนล้อแม็กนัมซั่นเด้พี่น้อง นี่ล่ะบัดนี้ก็เลยสิเอาคันนี้กลับบ้านแต่สิยืมก็เจ้าขี่เพิ่นว่าประมาณหกเจ็ดวันมาสั่นก็เลยว่าอุ้ยหลอดตายแล้วมีรถขี่แล้วที่แรกคิดยากนะครับยานบ่มีรถไปเลาะยานบ่มีรถขับเลาะนะครับโชคดีที่ว่าโตโยต้าแก่นนครเพิ่นเอารถไม่ขี่นะครับวันนี้ก็ต้องขอบคุณอย่างสูงเลยนะครับขอบคุณโตโยต้าแก่นนครข้างบิ๊กซี ขอนแก่นนะครับขอบคุณครับ ได้สาบานรักกันน้อน้องคนใจมองได้มาไปให้มาไปตีใส่ใจของไอ้คักแท้คักหลายคักแท้แท้แม่ เขากอดกันอยู่ตะวันตกดินไอ้น้ำมาดินบนแก่งหินเขากอดกัน อยากพูดหาดสายโลกที่ไอ้สายตาหูนั้นเขายิ่งยืนเด้อว่าแค่เรานั้นลักใจ แก่งเลิกจางเข้ามาเลิกใจหนุ่มสาวสดใสปล่อยใจให้มาดุดเติมเห็นภาพบาดตาก็ต้องบอกนะก็รู้ว่าลืมสุดท้ายไอ้มานั่ง หากใจเดียวได้ยอมใจ บอนเคยนัดกันเคียงบอนเคยนัดกันเคียงไกลให้แน่นอนพวกเจ้าแดนเองแกงไล่จานบอนเคยเด่นจำจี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 ก็เซโรฟีเซลฟีแลนคู่กันแขนขาสั่นใจไอ้อ่อนแหงเดี๋ยวไปแห้งสัญญาหักไว้แกงไล่จานบอนเคยสาบานไว้ ความเขามาสังหารใจ แม่นอนอง ครับ